สวัสดีนักศึกษาทุกคน วันนี้เราจะมาลงแลบ วันนี้ก็เป็นการทดลองที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ ก็คือโปรแกรมไฟกระพริบ วัตถุประสงค์ก็คือให้เข้าใจในการเขียนโปรแกรมบน Arduino ไอ ดี อี Arduino ไอ ดี อี นี้ก็คือเป็นตัวเขียนโปรแกรม สำหรับพัฒนาบนบอร์ด Arduino เนี่ย บอร์ด Arduino อันนี้เป็นฮาร์ดแวร์ อันนี้เป็นซอฟต์แวร์ แล้วก็ หนึ่งจุดสาม ก็คือศึกษาใช้ฟังก์ชัน pin mode ก็คือการกำหนดทิศทางของขาพอร์ตว่าจะให้มันเป็น input หรือ output หนึ่งจุดสี่ ก็คือศึกษาฟังก์ชัน Digital Write ก็คือเขียน logic ออกไปที่พอร์ต ก็คือไปเปิดไฟปิดไฟหนึ่ง แล้วอันที่ห้าก็คือ หน่วงเวลา delay ใช้ฟังก์ชันหน่วงเวลา ตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็คือจะมี ไมโครคอมพิวเตอร์ ก็ โน้ตบุ๊กอะไรก็ได้ หนึ่งเครื่อง แล้วก็ บอร์ด Arduino บอร์ด Arduino พร้อมสาย เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะก็คือบอร์ด Arduino เนี่ยบอร์ด Arduino แล้วก็พร้อมสายสายอย่างนี้ผมเสียบไว้แล้ว อ่าตอนนี้มาดูลำดับขั้นการทดลอง อ่าก่อนอื่นต้องเรียกโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา ตอนนี้ Arduino ไอ ดี อี มาจากไหน ก็ไปดาวน์โหลดในเว็บอ่ะ ไป search ดูใน Google พิมพ์ Arduino ไอ ดี อี อ่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดมา มาติดตั้ง ผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยก็คือ Arduino ไอ ดี อี มันก็จะมีส่วนประกอบก็คือส่วนนี้ก็คือไว้เขียนโปรแกรมนะเขียนโปรแกรม ถ้าเขียนเสร็จจะเช็คว่าโปรแกรมถูกหรือเปล่าก็ติ๊กตรงนี้ เช็คเนี่ยมันก็จะแปลโปรแกรม เนี่ยแปล done compile ก็คือแปลเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าเราจะส่ง ออกไปทดสอบ ก็กดลูกศรไปเนี่ยมันก็จะ ส่งโปรแกรมออกไปที่บอร์ด Arduino ตอนนี้เราก็วิธีการนะก็คือ ก่อนอื่นเราก็ต้องเสียบบอร์ด Arduino เนี่ย เข้ากับ เนี่ยเสียบปุ๊บมันก็จะดังเนี่ย เสียบเสร็จ เสียบเสร็จเราก็ต้องเซต อ่าบอร์ดว่ามันบอร์ดมันเป็นบอร์ดอะไรนะ เนี่ยนะ เนี่ยนะ อันนี้ก็คือบอร์ด เราก็ต้องเลือกบอร์ด Arduino นะ Arduino Arduino Uno เนี่ยบอร์ด Arduino Uno ก็เลือกตัวนี้ จากนั้นก็มาเซต COM port ว่าเป็น COM อะไร ในในคอมพิวเตอร์ของเรามันอาจจะมีหลาย COM ไหม ส่วนใหญ่เราจะเซต COM ที่ COM เยอะที่สุดนะอันนี้มัน COM สามก็เซต COM สาม ตอนนี้เราวิธีการส่งข้อมูลไปแล้วก็กดลูกศรไป แล้วดูที่บอร์ด Arduino นะ เนี่ยไฟก็จะกระพริบ ส่งไป เนี่ยก็ดันก็ส่งไปเรียบร้อยแล้วมันก็ไปรันเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่เขียนโปรแกรมอะไรเข้าไปนะ อันนี้ทดสอบให้ดู อันนี้ก็คือตัว วิธีการนะ ตอนนี้ก็มาดูว่า มาถึงตรงนี้เรียกเรียบร้อยแล้วเลือกพอร์ตเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาดูเปิดไฟล์ ตัวอย่างมาทดสอบ เนี่ยเขาบอกว่า วิธีเปิดเนี่ยก็กดไฟล์ไหมอ่าลองทำดู ไฟล์แล้วก็ example แล้วก็ basic basic แล้วก็ Blink นะ แล้วก็โปรแกรม Blink เนี่ยมันก็จะเปิดไอ้หน้าต่างใหม่ออกมาเนี่ยหน้าต่างเก่าถ้าเราไม่ใช้ก็ปิดนะอ่า นี่ก็มาดูหน้าต่างใหม่ ไอ้ข้างบนมันก็เป็นคำอธิบายอ่ะอันนี้มันไม่ได้ใช้ก็ได้ลบทิ้งอ่ะอ่า อันนี้เขาบอกให้เปิดมาไหม ก็คือโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมเนี่ย นะ จากนั้นทำอะไรต่อ ให้กดเครื่องหมาย ลูกศรนะ เพื่อส่งโปรแกรมไปบอร์ด Arduino นะกดลูกศร ส่งโปรแกรมไปบอร์ด Arduino เนี่ยมันก็ส่งไปเรียบร้อยแล้ว ส่งโปรแกรมไปบอร์ด Arduino แล้วก็ ตอนนี้จะสังเกตว่ามีหลอดกระพริบใช่ไหมเนี่ยหลอดกระพริบ เขาก็บอกว่าสังเกต แอล อี ดี บนบอร์ด ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ มันก็กระพริบไหมกับ หลอดกระพริบ อันนี้เราก็เขียนไปว่าว่า หลอด แอล อี ดี เนี่ยกระพริบ ต่อไปมาดูเขาบอกว่าลองเปลี่ยนโปรแกรมตัวเลข หนึ่งพัน เนี่ย ของคำสั่ง delay ดูดิ เนี่ย หนึ่งพัน หนึ่งพัน เนี่ยตรงนี้ หนึ่งพัน ของคำสั่ง delay แล้วก็อัปโหลด แล้วก็ ส่งไปแล้วก็สังเกต แอล อี ดี ว่าเป็นยังไง สมมติว่าเอา สักสามร้อยนะ สักสามร้อย อ่าส่งไป เห็นไหมมันจะกระพริบเร็วขึ้นเร็วขึ้นไหมเพราะว่า delay มันมันลดลงไหม delay มันลดลง เพราะว่าไอ้ delay เนี่ยเนี่ยมันตรงนี้มันมีหน่วยเป็น sec millisec เมื่อกี้ หนึ่งพัน ก็หนึ่ง sec นะเออมีหน่วยเป็น millisec นะ ดังนั้นถ้าสามร้อย millisec ก็จะกระพริบเร็วขึ้น ถ้าเราจะให้มันช้าก็หน่วงเวลาเยอะๆเงี้ย ดูต่อไป ทดลองเปลี่ยนโปรแกรม คำว่า แอล อี ดี built in เนี่ย ให้เป็นเลข สิบสาม แล้วลองอัปโหลด แอล อี ดี built in อยู่ตรงนี้นะ เปลี่ยนให้เป็น สิบสาม อ่าแล้วก็ส่งใหม่ๆ เหมือนเดิมไหม เพราะว่า ไอ้ แอล อี ดี built in ตัวเนี้ยมันก็คือค่า สิบสาม นั่นเองอ่ะก็คือเท่ากัน เป็นก็คือมันเป็นขา สิบสาม แอล อี ดี built in ก็คือที่มันกระพริบอยู่เนี่ย ตอนนี้มาดูการทำงานของมันนะ การทำงานของโปรแกรม อันนี้ อันนี้ อ พอเข้าโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็น void setup ไอ้คำสั่ง void เนี่ยก็คือเป็นการบอกว่า เป็นถ้าเราเรียนภาษา C มาแล้วก็จะรู้ว่าแต่เดี๋ยวอธิบายฟังว่า void ก็คือการ ไม่ส่งค่าอะไรกลับ คือไอ้ตัวนี้มันก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งนะ เนี่ย loop ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งมีสองฟังก์ชันนะอันนี้ฟังก์ชัน setup อันนี้ฟังก์ชัน loop ฟังก์ชัน setup เนี่ยก็คือเป็นตัว กำหนดค่าเริ่มต้นเนี่ยพอเข้าโปรแกรมปุ๊บมันจะวิ่งเข้า Setup แต่ถ้าถ้าเราเรียนภาษา C จริงๆ มันก็จะเข้าที่ main โปรแกรมอะ แต่ในโปรแกรม Arduino เนี่ย มันจะเข้าที่ Setup เพื่อกำหนดค่าต่างๆ อันนี้เขาก็กำหนดใช้คำสั่ง pin mode ก็คือกำหนดว่า ให้ขา สิบสาม เนี่ย มันเป็น output ก็คือส่งออกไปข้างนอกเนี่ย พอมันจบ Setup เสร็จเนี่ย ก็เข้ามาที่โปรแกรม loop loop มันก็จะทำงานวน loop ไปเรื่อยๆเนี่ย พอมันทำมันจบตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะวิ่งวนกลับไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นโปรแกรม loop มันวน loop ไปเรื่อยๆ พอมาเข้ามาใช้ก็จะใช้คำสั่ง digital write ก็คือเขียน เขียน logic หนึ่งนะ อันนี้ หนึ่ง ก็คือ logic หนึ่ง เข้าไปไว้ที่ แอล อี ดี built in ก็คือขา สิบสามอ่ะ ก็คือเขียน logic หนึ่ง ไปไว้ที่ขา สิบสาม แล้วก็หน่วงเวลา หน่วงเวลา หน่วงเวลา อันนี้ก็ สามร้อย millisec นะ แล้วก็เขียน เขียนขา สิบสามน่ะ ใช้ low low ก็คือ ส่งค่าศูนย์น่ะ เข้าไปที่ขา สิบสาม แอล อี ดี built in ตัวเนี้ย แล้วก็หน่วงเวลาอีก เนี่ยก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะวนไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็นไฟกระพริบนะ เป็นวงจรไฟกระพริบ อ่า เอาก็ไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวทำแลบต่อไป